ปล่อยให้มันอยู่คือมันไม่มีทางบินแล้วรีโมทไม่สามารถควบคุมได้เป็นไปไม่ได้นอกจากว่าเราหลงตัวเองเพราะว่าลูกค้าส่วนมากถ้าเกิดสมมติบินไปใกล้สิ่งกีดขวาง แล้วกดขยับไม่ได้เพราะว่าเราไม่ดูรีโมทคือรีโมทอะมันจะบอกสมมติพ่อบินไปโดนกิ่งไม้แล้วมันหยุดเนาะรีโมทมันจะบอกพ่อว่าให้พ่อน่ะผลักถอยหลังผลักไปทางซ้ายผลักไปทางขวาสมมติพ่อไม่ผลักตามมัน ไม่ผลักตามที่มันบอกอ่ะ มันจะอยู่กับที่มันจะไม่ไปไหนนั่นแหละคือเราจะหลงตัวเองเพราะลูกค้าหลายคนน่ะหลงชอบหลงชอบคือไม่ชอบอ่านในรีโมทว่ามันสั่งให้ไปไหนเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาครับแต่ว่ารีโมทอ่ะหลุดเองอ่ะ ไม่เคยมีใช่ครับ
สมมติ
สมมติ <laughs> ถ้าจะสมมติมันหลุดถ้าเกิดมันไม่สูงมากแล้วมันไม่มีอะไรขวางมันอยู่ตรงใต้มันอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยครับ
สมมติว่าเรากดกลับมันไม่กลับกดเดินหน้ามันไม่ไป
ถ้าเกิดมันไม่กลับเราดูเลยว่ามัน ตรงนั้นน่ะที่มันอยู่น่ะมันมีน้ำข้างใต้ไหมมีอะไรไหมถ้าเกิดมดมันไม่มีเราก็ปล่อยให้มันหล่นลงมาเลยให้แบตมันหมดแล้วมันจะลงมาเอง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอย่างพ่อบอกเป็นอย่างที่พ่อพูดอ่ะมันจะไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเราไม่สามารถไปเอามันลงมาได้เพราะว่ามันอยู่สูงไงครับ
ฝ่ายขัดข้องทางอิเล็กทรอนิกส์นี้รับประกันกี่ปี
คือถ้าเกิดมันเป็นที่ คืออิเล็กทรอนิกส์คือพ่อต้องแบ่งด้วยว่ามันเป็นที่อะไร คือถ้าเกิดมันเป็นที่บอร์ดมารับประกัน1 ปีถ้าเกิดมันเป็นที่บอร์ดแล้วมันตกลงมาอันอื่นเสียหายเนี่ยเขารับประกันให้อยู่แล้ว เพราะเราจะมีประกันอยู่2 อย่าง ถ้าเกิดสมมติพ่อทำตกเองพ่อจะเคลมกับผมไม่ได้นะ พ่อจะต้องเคลมกับประกันที่เป็นประกันที่เขาทำให้คือประกันเทเวศ เราแต่ว่าจะเคลมประกันเทเวศต้องเสียเงิน 7,000 บาทก่อนถึงจะเคลมได้ เหมือนกับรถยนต์ ใช่ครับเหมือนกับ
สมมุติว่ามันเกี่ยวข้องอยู่กับไอ้เจ้าของเครื่องเนาะ
อ่า
สมมุติว่ากางใบพัดออกไปแล้วลืมล็อกใบพัดเกิดขึ้นไปข้างบนแล้วใบพัดมันร่วงลงมาลืมล็อก
อ่า
ทาง คนซื้อนี่รับผิดชอบ
ใช่ครับ เพราะมันเกิดจากเรา
แน่น
ใช่เราลืมล็อกแขนลืมไปแต่ว่ารุ่นนี้ ไม่มีทางลืมถ้าเกิดลืมมันจะไม่ให้บิน ถ้าเราไม่ไปปิด ตั้งค่ามัน มันคือมันไม่มีทางเหมือนรุ่นพวกรุ่นก่อนๆนะคือรุ่นนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกแขนมันจะไม่ให้เราบินเลยอันนี้คือข้อที่เขาทำขึ้นมานะถ้าเกิดสมมติเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย เรามาอย่างนี้เนี่ย
สมมติว่าลืม
เราไม่ได้ล็อกแขนหรือว่ามันล็อกไม่แน่น ล็อกแล้วมันไม่แน่นอ่ะมันจะเตือนอยู่ในหน้าจอเราก่อนเราจะบินเราต้องดูหน้าจอเราก่อนว่ามันมีอะไรแดงๆเตือนมาหรือเปล่า เราก็ต้องอ่านมันด้วยว่า แขนนี่ล็อกไม่แน่นแขนนี่ไม่ล็อกเนี่ยเราก็ต้องอ่านมันด้วยไม่ใช่ว่าเราจะถึงก็บินขึ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ที่มันแพงๆแล้วส่วนมากอย่างเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็60,000ถ้าเกิดสมมติตกเองแล้วเสียเนี่ย 60,000
ข้อที่หนึ่งนี้ทางรับผิดชอบมีอยู่สองข้อหรือว่าเท่าไหร่ หนึ่งขึ้นไปแล้วลืมล็อกแขน
อ่า สอง
สอง
ปิดเรดาร์บินถ้าปิดเรดาร์บินถ้าเกิดปิดเรดาร์บินพ่อต้องรับผิดชอบเอง อ่า
สองถ้าไปบินไปแล้ว แบตมันหมดตรงโน้นถ้าฝืนบินมันตกก็คน
ใช่ครับ
ที่รับผิดชอบเอง
ใช่
แล้วข้อมีข้อที่สามบอก
ถ้าบินแล้วชนต้นไม้เอง
ข้อที่สาม
อ่าอันนี้ก็พ่อก็ต้องเสียเงินเอง
เข้าใจ
อ่าใช่ครับ
แต่ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันขัดข้องทางอิเล็กทรอนิกส์
ถ้าเกิดสมมติมันขัดข้องจากผมก็อย่างที่บอกคือผมรู้ได้อยู่แล้วนะว่าเป็นที่อะไรอันนั้นคือทางผมรับผิดชอบถ้าเกิดสมมติมันเป็นอยู่ดีบินไปปุ๊บแล้วเอ้ยเรดาร์มันไม่ทำงานมันไม่จับอะไรให้เลย
ก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ชนต้นไม้แล้วมันตกผมรู้เลยว่าอ๋อโอเคเป็นที่เรดาร์ผมก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยอะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวข้องที่มันสมมติ เรดาร์มันเสียหายแล้ว มาทำให้โดรนตกอันนี้พังอันนี้พังอันนี้พังพังพังหมดเลยทางผมก็รับผิดชอบหมดเพราะผมรู้ได้ว่าเป็นที่เรดาร์เพราะผมดึง ไฟล์การบินได้ว่ามันเป็นที่อะไรผมก็จะส่งให้กับข้างในดูเขาจะตอบกลับมาว่าอ๋อมันเป็นที่ตัวนี้ทำให้มันเป็นต้นเหตุทำให้มันตกผมก็จะรู้
ครับครับครับ
ใช่